สวัสดีครับ ผมนายมงคลใจสม สมาชิกเครือข่ายเหยื่อเมาแล้วขับ กับธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนจังหวัดเชียงใหม่ ผมขอกราบขอบคุณทางมูลนิธิเมาไม่ขับ และผู้ใหญ่ทุกๆท่าน นะพร้อมทั้งทีมงานนะครับ ที่ให้โอกาสผมได้เข้าทำงานอีกปีหนึ่ง นะครับ ผมขอกราบขอบคุณจากใจจริงนะครับ ดีใจนะครับที่ผมได้ทำงานต่อ หลังจากผมได้ทำงานมานะครับ ผมก็มีชีวิตที่ดีขึ้น ตามลำดับนะครับ จนถึงปัจจุบัน นะครับ กราบขอบคุณทาง ธนาคารทหารไทยธนชาต ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนนะครับ กราบขอบคุณมากครับ ที่ทำให้ผมได้มีงานทำแล้วก็ได้มี เงินมีทองเล็กน้อยนะครับ อย่างน้อยก็เลี้ยงชีพไปเป็นเดือนๆนะครับ กราบขอบคุณทาง มูลนิธิ เมาเมาไม่ขับ นะครับ ที่ ให้โอกาสกับคนพิการ ในการทำงาน นะครับ ได้มีงานทำได้ ได้สิ่งอำนวยความสะดวกหลายอย่างนะครับ แล้วผมก็ยังมีโอกาสนะครับ ได้ไปช่วยเหลือ แล้วก็เยี่ยมเยียนพี่น้องคนพิการนะครับ ไปช่วยเหลือทางด้านการ ปรับสภาพที่อยู่อาศัยของคนพิการผู้ด้อยโอกาสนะครับ ถ้าไม่มี งานทำนะครับ ก็ผมก็คงจะทำตัวนี้ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะ เพราะฉะนั้นผมจึงขอกราบขอบพระคุณทางมูลนิธิเมาไม่ขับเป็นอย่างมากนะครับ ผมเชื่อนะครับ ว่าผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับ ครับไม่มีสิ่งใดบิดเพี้ยนนะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะตั้งใจทำงานนะครับ ตลอด อาปีใหม่นี้นะครับ ก็ขอ ให้เจ้าหน้าที่ทางมูลนิธิเมาไม่ขับทุกๆท่าน นะครับ จงมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ และในการทำงานและขอบคุณ และขออวยพรให้ ทาง ธนาคารทหารไทยธนชาตนะครับ ขอให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ สิ่งนี้พูดออกมาจากใจจริง ขอให้มูลนิธิเมาไม่ขับของเรานะครับ จงอยู่ อย่างยั่งยืนนะครับ นะครับ ต่อไป อีก ร้อยปีพันปีนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอฝากสิ่งเหล่านี้ฝากฝากคลิปนี้นะครับไว้ด้วยนะครับ ครับผมครับสวัสดีครับ